วันนี้ครับผม วันเย็นๆพบกันในรถแล้วครับ วันนี้มาจัดนักหม้อลาไปน้องเออวันนี้วาดไว้ต้ม อยากกินต้มไก่ อันนี้ไก่ผมซับเรียบร้อยล้างเรียบร้อยทำความสะอาดเรียบร้อยครับ ต้ม ต้มกับขี้ปลาวันนี้ขี้ปลาด้วยว่าฟักเคี่ยวฟักโอ๊ตนี่ครับ หัวข้าวบดเทียมพี่น้องใส่ลงไป แล้วก็รากผักชี ใส่ลงไป เอาไก่ใส่ ผมก็เหลือใส่มือนะครับมือผมล้างสะอาดเลยครับ เออ ไก่ลงไป ไข่ห่วงหนึ่ง ได้เวลาใส่เครื่องปรุงพี่น้อง ผงปรุงรสสักนิดหนึ่ง ตามรอยซีอิ๊วขาวพี่น้อง หนึ่งช้อนเพิ่มความเข้มข้นด้วยเกลือสักนิดหนึ่งปลายช้อนพอพี่น้อง ได้เวลาใส่ขี้ปลาพี่น้องนี่ขี้ปลาอ่อนขี้ปลาอ่อน หยุมไส้หยุมไส้ลงไป อืม โรยดักหน้าเลยพี่น้องตอนบันเนียน ก็เจ้าเจ้าตึงรดร้อนร้อนในแรงอกพี่น้อง เห็นไหม ว่าถ้าคิดได้คิดยังได้ล้าเลยหม้อนึงแต่เลย นี่ครับพอดีเลยพอดีเลยพอดีเลยหม้อนึงพอดีเลยนี่ อ่านี่นะครับ ต้มไก่ใส่ฟักเคี่ยวหรือว่าใส่ขี้ปลาครับเนี่ยผมใส่ขี้ปลาไปนะฟังแต่ไข่นากินมาไข่มาเอามาสักพวงมา <laughs> นี่ครับ ต้มไก่ร้อนๆเนี่ยชัดเลยเลยพี่น้องเออเลือดแต่พักโรยเดี๋ยวนี้เลือดพักโรยพักห่อมันครับ แต่ว่าโรยเพราะว่าขี้ปลาเปื่อยวันนี้สักนิดหนึ่งในการยกได้แล้วไก่เอ็นได้เร็วแล้ว ต้องไปนานแล้วนี่ครับมาพี่น้องมา เอฟ ซี อยู่แก่ๆเรียนเชิญครับ มาชิมเลยนะต้มไก่บ้านเณรอ๊อด วันนี้เณรอ๊อดมีต้มไก่มีแกงพุงปลาสองเมนูครับ ต้มไก่กับขี้ปลา หัวเช้าๆพี่น้องเออข้าวนี่ไม่ต้องอุ่น อุ่นแต่ต้มเนี่ยอุ่นแต่ต้มขี้ปลานี่พอแล้วก็ตัก ต้มขี้ปลานี่ราดลงบนข้าวแม่อุ้ยแม่เหมือนข้าวต้มบันพืชปะนั้นเลยเดี๋ยวโรย สดไอ้ดังโว กินต้มขี้ปลาเลยพี่น้องเอออย่าอย่าอย่าลึกลังเลย ตักควับมาถึงอย่ายับเลยแล้วลงได้ควันรุด <laughs> เลยโรนบัดโรนข้าใจปื๊ดนี่ กลับมาถึงคิวพักอ้อมพี่น้องนี่เห็นไหม อันนี้เป็นผักชีใบเลื้อยผักชีใบเลื้อยต้องเด็ดแบบนี้พี่น้อง มันจะได้ใบมันฉ่ำๆ ซึ่งถ้าเดียวความหอมมันจะออกมา อืมอยากว่าน ตามด้วยผักชี เพราะว่าผักชีโรยหน้าหรอวะตอนทอดพิษเหมือนกันใส่ชาติเนี่ยเอา กดกดได้พอจุ่มน้ำครับเออ นี่ครับน่ากินมาทะเล พร้อมเลยพี่น้องพร้อมเลยมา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 ต้มไก่เมยเมย ฮ่าความร่อยมาเยอะเลยลาวครับ เนี่ยกับข้าวไปทำเองแบบนี้มันได้ตั้งใจพี่น้องเออชอบกินมันรื้อทำแบบนั้นนี่ ถึงกันรื้อเขากินเนี่ยครับเออมันทำรื้อไหมทำใจเด้ทำได้อย่างเดียวเออทำใจ เอาละครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปไปตรงนี้เลยนะครับปิดคลิปข้างตอมข้างหม้อตอมนี่ครับหม้อตอมไก่นี่ คลิปหน้านี่เราได้ทำได้ลงแล้วกับพักพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ช่วยกดกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับเณรอ๊อดกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปพี่น้องนะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องทุกคน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ มีความสุขกันทุกคนโชคดีกันทุกคนหวัดดีครับผมหวัดดีครับ